สิ่งที่ครูลิต้านะคะอยากจะบอกคนรุ่นหลังนะคะ คือข้อแรกเลยนะคะ คือครูอยากให้คุณลงทุนกับตัวเองค่ะ วิธีการที่คุณจะลงทุนกับตัวเองได้นะคะ มีหลายวิธีมากๆเลย คือการที่คุณนะคะเอาตัวเองไปอยู่สังคมที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ แล้วก็สละเวลานะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเขานะคะ คุณจะได้รู้ว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยในสายตาของคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะดูเรียบง่ายมากๆเลยนะคะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ยุ่งยากหรือว่าซับซ้อนอะไรเลย การที่คุณลงทุนกับตัวเองโดยการเอาเวลาของคุณนะคะ ไปอยู่กับสังคมดีๆ จะทำให้คุณนะคะสามารถที่จะสร้างตัวตนหรือว่าสร้างธุรกิจด้วยตัวคุณเองแบบง่ายๆนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใครหรือว่าบางทีนะคะกำลังสับสนว่าเฮ้ยฉันจะทำยังไงฉันเรียนจบมาแล้วฉันจะหางานยังไง หรือว่าฉันชอบอะไรนะฉันอะไรนะ บางทีนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณนะไปอยู่กับคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยคุณก็จะมีแง่คิดดีๆเข้ามาค่ะ นอกจากการที่คุณเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนะคะ หรือว่าคุณหาหนังสือดีๆสักเล่มเอาตัวเองนะคะ ไปอยู่ในคอร์สดีๆ ที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจ แล้วก็คุณก็ลงทุนเรียนไปเลยค่ะ การลงทุนกับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ และมันจะทำให้คุณต่อยอด และทำให้คุณรู้ว่าเป้าหมายของชีวิตของคุณ การทำธุรกิจของคุณ หรือว่าทำให้คุณนะคะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น จากที่ระยะเวลามันไกลมากๆนะคะ มันอาจจะย่อเหลือเวลาเล็กนิดเดียวค่ะ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยค่ะ